สวัสดีครับ นี่คือรายการเช้านี้ที่ทำงาน รายการรูปแบบใหม่ของเรา ซึ่งมาในรูปแบบของ Podcast มาทุกวันทุกเช้าวันทำงาน เจ็ดโมงครึ่งโดยประมาณ โดยวันนี้เราจะมาพบกับประเด็นที่ว่า อาการที่มันแพ้อะไรเร็วเกินไปเนี่ยผมว่ามันเกิดกันได้กับทุกคนนะ แล้วก็ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยเรา ก็เป็นคนที่มีความแข็งแกร่งในในในเรื่องที่มันไม่เท่ากันน่ะ ไม่ได้บอกว่าทุกคนจะอ่อนแอกับทุกเรื่อง แล้วก็ไม่ได้บอกว่าทุกคนจะ เข้มแข็งกับทุกเรื่อง ผมเชื่อว่า ทุกคนก็จะมีมุมที่ตัวเองรู้สึกมั่นใจ ก็จะมีมุมที่รู้สึกว่าไม่มั่นใจ ก็จะมีมุมที่เรามั่น รู้เลยว่าเรื่องนี้เราทำได้ แล้วก็จะมีมุมที่มันอ่อนไหวกับเรื่องราวต่างๆง่ายเช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ย อาการของการยอมแพ้หรือเร็วเกินไปเนี่ยผมพบว่าจากประสบการณ์และจากหลายๆคนที่ถามเข้ามาเนี่ย รวมถึงน้องๆที่ผมเคยให้คำปรึกษานะครับไม่ว่าจะในรูปแบบที่เป็นพี่น้องกัน หรือว่าจะเป็นลูกศิษย์นะผมก็เป็นอาจารย์เช่นเดียวกัน ส่วนใหญ่มันจะมาจาก ความไม่มั่นใจมากกว่า พอความไม่มั่นใจมันเกิดปุ๊บเนี่ย มันยอมแพ้เลยนะ มันเหมือนกับใจมันถอดแล้วว่าเรื่องนี้พอความไม่มั่นใจมันมีเยอะๆเนี่ย แนวโน้มที่มันจะไม่ทำเนี่ย หรือว่าแนวโน้มที่จะมันมันจะไม่สู้ต่อเนี่ย มันมันเป็นไปได้สูงมากเลยทันที ไอ้เรื่องของความมั่นใจเนี่ย มันมันก็เป็นเรื่องยากนะ ที่อยู่ดีๆจะมีคนนึงมาเชียร์ เฮ้ยสู้สู้ เฮ้ยมั่นใจสิอะไรอย่างเงี้ย การเชียร์หรือว่าการกระตุ้นแบบเนี้ยมันมันไม่ได้ผลกับทุกคนนะฮะ เพราะอะไร เพราะว่า ระดับของความไม่มั่นใจของแต่ละคนมันแตกต่างกันมาก คนที่มีความไม่มั่นใจแบบดิ่งดำดิ่งจนไม่เหลือแล้วเนี่ย ต่อให้เราจะไปกระตุ้นไปเชียร์เขายังไงเนี่ย โอ้มันก็ยากอยู่ดี จริงๆแล้วเนี่ยการจะแก้เรื่องเหล่านี้ มันง่ายนิดเดียวอะเพียงแต่ว่าเราอดทนหรือเราตั้งใจแก้มันจริงหรือเปล่า ไอ้ผมเองก็เป็นคนไม่ได้มีความมั่นใจในตัวเองมาตั้งแต่เด็กนะ มันก็มีปัญหานะ บางทีก็โดนคนนู้นคนนี้ล้อ คนนู้นคนนี้บอกว่าไม่เก่งเรื่องนั้น คนนู้นคนนี้วิพากษ์วิจารณ์ว่าต่อไปเราจะไม่มีโอกาสก้าวหน้าได้ เรียนก็ไม่เก่ง จะฉลาดจะเก่งกับเขาได้ยังไง นู่นนี่นั่น โอ้เยอะแยะไปหมดเลย ซึ่งผมเชื่อว่าในพวกเราเนี่ยที่ติดตามฟังกันอยู่เนี่ย หรือว่าอยู่ในเพจเนี่ย ก็เจอเหมือนกัน เพราะอะไร เราดู เราชอบอยู่ในสังคมที่มันมีคนชอบเปรียบเทียบอะ พอสังคมที่มันชอบเปรียบเทียบ มันก็จะดูถูกกันอย่างนี้แหละ คนมันส่วนใหญ่ที่ชอบวิพากษ์วิจารณ์ หรือว่าชอบเปรียบเทียบกันน่ะ โดยมากแล้วเนี่ย เขาเองก็ไม่ได้ดีอะไร ดีเด่อะไร แตก แตกต่างจากเรามากมายนั่นแหละ เราเองพอโดนมากๆ มันก็เป็น เป็นวิบากกรรมเนาะ โดนเยอะๆ เราก็เริ่มซึม ก็เริ่มเป็นแบบเขา ก็เริ่มเปรียบเทียบ กับคนอื่นเช่นเดียวกัน นึกนึกสภาพเนาะเราอ่ะเคยดีแล้วแล้วโดนคนอื่นเปรียบเทียบมาเรื่อยๆโดนคนอื่นตอกย้ำซ้ำที่จุดเดิมจุดที่เราอ่อนไหวมากไปมากๆมากๆเราก็ซึมกลายเป็นคนแบบเนี้ยหลังจากนั้นเราก็จะไปหาคนรอบตัวมาเปรียบเทียบอีก เปรียบเทียบเพื่ออะไรเพื่อต้องการให้ตัวเราเองดีกว่าคนคนคนที่เราเปรียบเทียบไงเอาง่ายๆ ถ้าผมเปรียบเทียบกับคนผมเปรียบเทียบกับกับใครสักคนหนึ่ง ผมอาจจะโดนคนอื่นเปรียบเทียบมาก่อนผมเลยรู้สึกแย่มาก แย่ไปเรื่อยๆแย่ไปทุกวันจนวันหนึ่งผมว่าเอ้ยนี่แหละคือทางออกฉันต้องหาคนที่มันแย่กว่าฉันเว้ยเพื่อจะเปรียบเทียบและตัวเราเองจะได้รู้สึกดี การทำแบบนี้มันก็เป็นวัฏจักร เขาเรียกว่า อะไรอ่ะเหมือนเราติดติดพิษมาจากคนนั้นอ่ะเหมือนเรา มีปัญหากับคนคนนั้นแล้วเราก็ เอาปัญหาของคนคนนั้นมากลายเป็นปัญหาของเราแล้วก็ไปทำกับคนอื่นอีกวนวนไปวนมาอย่างเงี้ยจนสุดท้ายเนี่ยเราก็หาทางออกไม่ได้ กลายเป็นว่าเราก็ พออะไรมาไม่ดีปุ๊บอะไรมาไม่ได้เรื่องปุ๊บก็ไปเปรียบเทียบว่าเนี่ย คนนั้นคนนี้แม่งก็ไม่ดีคนนู้นก็ไม่ใช่เรากลายเป็นว่าเราก็ดีอยู่คนเดียวมันก็กลายเป็นวงจรอุบาทแบบนี้ไปเรื่อยๆจริงๆแล้วอาการเปรียบเทียบเนี่ยมันก็สื่อให้เห็นแล้วว่า มันไม่ได้เป็นการแก้ปัญหามันไม่ได้มี solution อะไรเลย มันก็ไม่ต่างอะไรกับการยอมแพ้นั่นแหละเปรียบเทียบแล้วเราดีกว่าเดิมไหมล่ะ เราไม่ดีอยู่แล้วแต่ดันไปเปรียบเทียบคนที่แย่กว่าเรา มันก็เหมือนกับว่าเอ้าแล้วแล้วเราจะแก้ปัญหาชีวิตเราที่เราเจอตอนนี้ได้ยังไงอ่ะ มันก็เหมือนเอาเอาตัวรอดด้วยความรู้สึกไปวันๆนั่นเองมันก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้น กลับมาเรื่องอาการยอมแพ้เนี่ยไอ้ยอมแพ้ด้วยเหตุผลที่ไม่มั่นใจเนี่ยมันก็เรื่องนึงนะแต่ที่ยอมแพ้โดยไม่ยังไม่ทันคิด หรือยังไม่ทันทำอะไรเลยหรือไม่ได้มีประเด็นที่เกี่ยวกับเรื่องความไม่มั่นใจเลยเนี่ยผมว่าแบบนี้มันมันมันน่าอายเนาะเราเกิดมาทั้งทีแล้วเนี่ยผมว่า มันลองก่อนดีกว่า ลองแล้วไม่ชนะ แต่ก็ยังได้ลองเนาะลองแล้วเนี่ยทำได้ไม่ดีก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยซึ่งซึ่งมันยังมันยังมีความรู้สึกได้ว่าเฮ้ยอย่างน้อยกูลองแล้วนะเว้ย แต่เชื่อไหมล่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราลองทำอะไรที่เราไม่เคยทำแล้วเนี่ยมันไม่แพ้หรอก มันมีแต่ชนะ แต่ชนะมากหรือน้อยเท่านั้นเองชนะในมุมมองของผมก็หมายความว่าอย่างน้อยเนี่ยจิตใจเราเนี่ยจะไม่กลัวกับสิ่งที่เราได้ทำแล้วไงเราก็ได้ทำไปเรียบร้อยละเราเป็นคนบอกตัวเองแบบนี้สิ่งที่เราพูดออกจากปากมันมาจากสมองของเราสิ่งที่มาจากสมองเราก็คือจิตใจเราเป็นคนบอกมันก็ออกมาแบบไม่ไม่มั่นใจไงแล้วมันก็ออกมาแบบใช้ไม่เป็นไงก็มันก็เลยเป็นแบบนี้แหละผมว่าถ้าเรารู้วิธีวิธีการควบคุมตัวเอง ผมว่ามนุษย์ยุคนี้มันมีปัญหานะฮะเพราะว่ามันมีสิ่งเร้ารอบตัวเราเยอะแยะไปหมดเลยมันทำให้เราเนี่ย ขาด สิ่งที่เราหลงลืมไปในอดีต หลงลืมจริงๆเรามีอยู่ตั้งในตัวเรานั่นแหละวิธีการควบคุมตัวเองแบบที่ง่ายๆก็คือว่ามีสติกับกับตัวเองสักหน่อยคิดอะไรให้มันช้าลงบ้างก็ได้อยู่กับตัวเองโดยไม่ต้องดูโซเชียลมีเดียมั่งก็ได้ถามตัวเองค่อยๆทบทวนในสิ่งที่ตัวเองเป็นก็ได้เดี๋ยวเรื่องพวกนี้มันจะมันจะผ่านไปได้เอง อันนี้ก็สอนยากเนาะมันต้องมาอยู่ใกล้ชิดกันนะถึงจะบอกได้ว่าต้องทำยังไงเนื่องจากมันเป็นการพูดคุยกันฝั่งเดียวเนี่ยประเด็นมันก็ไม่สามารถ cover ได้หมดเนาะแต่ผมผมอยากให้เราคิดอย่างนี้แล้วกันว่า เฮ้ยเรื่องที่เรื่องที่เรา เราคิดว่าเราไม่มั่นใจหรือว่าเราอาการที่มันจะยอมแพ้ง่ายเกินไปเนี่ยอยากให้ถอยหลังกลับไปก่อนว่าทำไมเราต้องยอมแพ้นะครับถามตัวเองก่อนว่าทุกครั้งที่เราแบบเบื่อหน่ายหรือว่าใกล้จะ give up แล้วเนี่ย ถามอีกทีว่าการยอมแพ้ครั้งนี้เรายอมแพ้จริงหรือเปล่า แล้วการยอมแพ้ครั้งนี้เนี่ยมันมีผลกระทบอะไรกับในชีวิตเราบ้าง ตอบให้ได้ก่อนนะฮะแล้วก็ยอมแพ้ ถ้ามันมีผลกระทบมากว่าการแพ้ครั้งนี้มันจะทำให้เราแพ้หลุดลุ่ยในครั้งต่อไปเนี่ยอย่าเพิ่งยอมแพ้เนาะ หาทางดีกว่าว่าอาจจะเพลี่ยงพล้ำอย่าเรียกว่าการแพ้แล้วกันอาจจะยอมรับว่าเฮ้ยศึกครั้งนี้เนี่ยมันอาจจะมีการเพลี่ยงพล้ำเราก็ต้องถอยหลังกลับว่าเราจะต้องไปกอบกู้สถานการณ์นี้ยังไงจะต้องไปเรียนรู้อะไรบ้างจะต้องไปแก้ไขอะไรบ้างค่อยว่ากันดีกว่านะครับเราจะได้เดินหน้าต่อไปได้ผมไม่อยากให้ทุกคนเนี่ย ยังไม่ทำอะไรเลยแล้วก็ เลิกกลางคันอ่ะหรือว่ายังไม่ทันเริ่มเลยก็แพ้ซะแล้วอย่างเงี้ยมันก็จะเหมือนกับปัญหาที่ทุกคนถามมานั่นแหละจริงๆแล้วทุกคนน่ะมีความ มีความสามารถทุกคนนั่นแหละแต่คำถามที่ถามผมเข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยในใจอ่ะมันไม่ค่อยสู้แล้วไง พอมันไม่สู้ปุ๊บคำถามที่ออกมามันแสดงให้เห็นเลยว่าอาการป้อแป้แล้วไม่อยากไม่อยากจะเดินหน้าต่อไปเนี่ยผมเลยอยากให้แง่คิดเนี่ยว่าจริงๆทุกปัญหาที่ทุกคนถามมาเนี่ยทุกคนสามารถแก้ด้วยตัวเองได้หมดนั่นแหละถ้า ใจมันลบคำว่าแพ้ออกไปก่อนนะครับแล้วก็ใจมองว่าเออมันเป็นแค่การเพลี่ยงพล้ำเนาะ เพราะเวลาเราพูดว่ามันเป็นมันเป็นความล้มเหลวหรือความพ่ายแพ้เพราะความพ่ายแพ้เนี่ยมันจะห่อเหี่ยวไงใช้คำว่าเพลี่ยงพล้ำแล้วกันเขาเรียกว่าสะดุดยอดหญ้าล้มแล้วกันอะลุกขึ้นมาใหม่แล้วก็ดูใหม่แล้วกันว่าเราจะทำยังไงให้มันดีกว่าเดิมได้เดี๋ยวมันก็จะไปต่อได้นะครับ ในยุคนี้มันมันมันไม่มีอะไรดีไปกว่าต้องพึ่งพาความสามารถตัวเองให้มากที่สุดนะฮะ แล้วก็ลดการพึ่งพาคนอื่นให้ได้เยอะๆเพราะว่า มันมันแย่จริงยุคนี้มันทุกคนที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยพร้อมที่จะ แข่งแย่งแย่งชิงนะครับทรัพยากรมันเริ่มมีจำกัดมากขึ้น พื้นที่ในการเติบโตนะครับพื้นที่ในการที่ที่จะก้าวหน้าเนี่ยมันไม่ได้มีเหลือเฟือเหมือนในอดีตแล้วดังนั้นเนี่ย ถ้าเรายังมุ่งหวังที่จะพึ่งพาคนอื่นเนี่ยการรบครั้งนี้เนี่ยยังไงมันก็จะมีโอกาสแพ้มากกว่าชนะอยู่ดี ผมยิ่งเน้นย้ำว่าพึ่งพาตัวเองให้ได้มากแล้วเราจะได้ไปได้ไกลกว่า เรื่องอาการพวกนี้เนี่ยมันแก้ได้หมดและมันแก้ได้กับทุกเรื่องเลยนะฮะก็อยากจะฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ
สำหรับพวกเรานะครับพี่ๆน้องๆชาวมนุษย์เงินเดือนพันธุ์ใหม่ สามารถรับฟังรายการเช้านี้ที่ทำงานในรูปแบบของ Podcast กันได้ ทุกช่องทางของ The Practical มนุษย์เงินเดือนพันธุ์ใหม่ วันนี้ผมดรพีขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
เช้านี้ ที่ทำงาน มุ่งไปข้างหน้าเราไปด้วยกัน เติมพลังสร้างสวรรค์ด้วยรอยยิ้มเช้านี้ที่ทำงาน